สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันเสาร์นะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับหรือกำลังเดินทางจากต่างจังหวัดกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระเหรียญหล่อโบราณหลังเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่ปี 05 เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับต้องขอออกตัวก่อนนะครับผมออกมาให้แนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระเป็นหลักในการพิจารณานะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับท่านลองคิดวิเคราะห์และแยกแยะเอานะครับความเก๊ความแท้นะครับจากองค์พระหรือความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะย่นจะยู่นะครับคราบขี้เบ้านะครับ เกาะตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเราจะสังเกตเห็นขาวๆนวลๆนี่น่าจะเป็นคราบดินไทยนะครับส่วนคราบขี้เบ้าตรงฐานบัวนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับคล้ายๆกับคราบขี้เบ้าตะกันเลยนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่เจ้าของเก่าพยายามล้างคราบขี้เบ้าออกนะครับเกาะตัวตามขอบตามมุมขององค์พระเลยนะครับ ส่วนริ้วรอยจีวรนี่ก็จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นรอยตะไบนะครับคราบขี้เบ้าดินไทยนี่ฝังตัวอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ คล้ายๆลักษณะรอยตะไบสายฝนนะครับเกตเห็นนะครับคราบขี้เบ้าคล้ายๆกับตะกันขี้เบ้าเลยนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลุมเลยนะครับส่วนด้านล่างนี่เราสังเกตเห็นนะครับจะแต่งตัดช่อและจะแต่งผิวนะครับแต่งพิมพ์ ด้านข้างด้านนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับรอยตะไบทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนะครับสังเกตเห็นคราบขี้เบ้านะครับอยู่ในหลุมอยู่ในร่องเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้เบ้านะครับ ฝังตัวหนาแน่นคล้ายๆกับตะกันเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นในหลืบในร่องนี่เจ้าของเก่าพยายามล้างนะครับคล้ายๆกับคราบน้ำทองนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบดินไทยนะครับขาวๆนวลๆผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระเป็นหลักในการพิจารณานะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้เบ้านี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเนื้อหานี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่ เกาะอยู่ ตามวงแขนเลยนะครับอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเจ้าของเก่านี่พยายามล้างออกไปนะครับ สังเกตเห็นรอยตะไบตรงฐานนะครับ วันนี้จะตัดออกจากช่อแล้วมาตะไบนะครับคราบขี้เบ้านี่ฝังตัวหนาแน่น อยู่ในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับ เกตเห็นนะครับคราบดินไทยขาวๆนวลๆคราบรอยตะไบขอบข้างนะครับแต่งผิวนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับเกตเห็นครับคราบน้ำทองนี่ฝังตัวอยู่ในริ้วรอยจีวรนะครับคราบดินไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ จาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่รอยตะไบแต่งพื้นผิวพระลักษณะคล้ายๆกับรอยตะไบสายฝนเลยนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียด นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้มุมกล้อง ให้ดีกว่าเก่าขึ้นตามลำดับนะครับเราจะสังเกตเห็นริ้วรอยจีวรนะครับ วันนี้เรามาศึกษาสภาพพื้นผิว จากความเป็นจริงจากองค์พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดปี 05 นะครับเกตเห็นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับหรือว่าของเลียนแบบนะครับ ไม่มีนะครับมาเปิดแบ่งปันราคาจับตั้งได้นี่องค์ละ 2,000 3,000 นะครับ อย่างหลวงปู่ทวด หลังเตารีดนะครับเป็นพระหายากเป็นพระหลักๆนะครับ ราคานี่เหยียบแสนขึ้นเลยนะครับหลักแสนขึ้นถึงหลักล้านนะครับ จะมีเหรอครับมาที5องค์10องค์นะครับ บางครั้งนี่มาเป็นถาดเลยนะเล่นกันวุ่นเลยนะครับ ท่านต้องวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ทุกท่านไปศึกษาก่อนนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อ ของกลุ่มของบุคคลนะครับ ท่านอยู่ว่างๆนะครับวันนี้วันหยุดพักผ่อนนะครับ ลองนำพระของท่านที่เช่ามาในราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองขึ้นมาเปรียบเทียบนะครับ สภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมสื่อ ผมไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มบุคคลนะครับเห็นนะครับรอยตะไบข้างนี่คราบน้ำทองนะครับขึ้นรอยตัว อยู่ในหลืบเลยนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่น คราบขี้เบ้านี่ลักษณะคล้ายตะกันขี้เบ้าเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระเหรียญหล่อโบราณหลังเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่ปี 05 สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ